ชมจ๋าฮอตไม่ส่างเลยครับลูกสาวกับแม่ใครฮอตกว่านะครับตอนนี้
เออ
อ๋อ ตอนนี้ต้องถอยให้ลูก ค่ะ
ลูกเขาเป็นดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
ธรรมดาหนึ่ง ไทยแล้วตอนเนี้ย
ขนาดนั้น
ใช่อันดับ
โอ
เลย
หนึ่งแล้วตอนเนี้ย
้ engagement ดีสุดๆ
ดีสุดๆจริง
ค่ะแม่ถอยให้ค่ะถอยให้
โอ้
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการของอบิเกลที่ทุกคนทั้งประเทศแบบชื่นชมรักในความเป็นอบิเกลอะไรเงี้ย
แม่เหนื่อย
มันเร็วไปอ่ะ
แม่ถอนหายใจเอาโอ
อ่า
อืม มันเร็วไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลยสองขวบกว่าแล้วเลย
เค
เออเออ
เออแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะเออ
อ๋อ ในความรู้สึกพี่ชมบอกที่ที่ที่บอกว่ามันเร็วคือจุดจุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะเออเราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะสามเดือนแรกมันคือแบบเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็กสามเดือนแรกมันจะง่ายไอ้มันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือทุกอย่างมันผ่านไปแบบเพราะว่าเรารู้
อ่า
step
อ่า
รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันค่อนข้างเร็ว
อืม
เออ
พี่ชมกังวลไหมเรื่องความฮอตของเขาเวลาไปโรงเรียนน่ะจะจะทำให้เขาแบบว่ามีปัญหาไหมหรือว่าอะไรไหม
โอ้
จริงๆไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่าเออเวลาอยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติอ่าทั้ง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 อย่างตอนพี่สายพี่พาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเป็นเป็นเด็กปกติ ที่โรงเรียนเขาก็ treat เด็กทุกๆคนเท่าๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็ถ้ายิ่งถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าว่าใครเป็นใคร
เอากัน ใครเป็นไหน
ใช
แล้วก่อนก่อนก่อนที่เจเกลจะเข้าโรงเรียนเรา
่
เตรียมพร้อม
ได้ได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับกับเกล
จริงๆอ่ะตอนพี่สายวิภาสองขวบอ่ะไปไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่
ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่งสองที่นะคะแล้วก็สองก็รู้สึกว่าเออเราเราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า
อ่า
ทำอะไรบ้าง
เออมันมันต้องต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปก็เพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกอีกปีหนึ่งเนี่ย
คืออยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้ไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้าใช่จะได้ไม่ต้องสองที่เพราะว่าโรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะปีหน้าถ้าเขารับก็คือสามขวบถึงจะเข้าได้
ค่ะ
โอเคก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอนสามขวบไปเลย
ค่ะ สามขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้า
กว่ากว่า อ่
ค่ะ
อย่างอย่างน้องนี่พอจะรับรู้ไหมครับว่าเขาเป็นที่สนใจของคนมากอะไรอย่างเงี้ย
า
เออจริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ
แค่ไหน
เขาเป็น star นะหรือว่าเขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่คือเขารู้ว่าเขาได้ความรัก
อ่า
อ่า
ชมว่าภาษาของเขาอะคือเขาเขารู้แค่นั้นเออว่าว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออเขาเขาเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่
อืม
เอ่อทีมงานหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนกับแม่ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทุกคนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความรักเขาอะอืมค่ะ
อ่า มันก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนาน
ใช่มันมันโตเร็วอะ
นี่ถ้าถ้าเจเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า
อืมอืม
คิดว่าเจ๊อะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอะ
ค่ะ
อ่า
เขาก็จะเหมือนเหมือนวิ่งตาม
อืม
เออเขาจะอยากแบบเขาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็
อยากก็จะไปโรงเรียนกับพี่
เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียน
ค่ะ
แต่เขา ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่า
เอา
แต่ว่าก็ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
อย่างพี่สองพี่สองคนพี่สายกับพี่พาสายว่าพายุมี
ไปเถอะ ไป
ค่ะ
ห่วงห่วงน้องว่าไหมฮะว่าเป็นห่วงหรือว่าอะไร
เขาก็รักน้องอะค่ะเขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อ่า
เออ
ค่ะก็ตีก็ตามเพราะว่าตามภาษาแหละเออถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเวลา
ตีก็ตี
เวลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็จะอยู่เออ
แล้วแล้วแม่ห้ามยังไงอะแม่
ไม่ฮะเออไม่ไม่ห้าม
แม่คนกลางแม่ห้ามยังไงสามคนเลยนะแม่นะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์คือบางทีก็จะบอกว่าเออให้ให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เออ
ให้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วชมก็
ค่ะ
อ่า
เริ่มสอนเขาแล้วว่า
ค่ะ
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
ไม่ได้นะ
เออแ
อืม
อืม
ล้วเขามี reaction ตอบกลับมาไหมครับแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนเนี่ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อืม อ๋อ
เจ๊เถียงเหรอแม่
เพราะว่าเขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้องเขาก็จะต้อง ก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็น ก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกัน
อ่า มีเลย
โอเค
ใช่ก็ต้อง เราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆเออ
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรพี่ชมมองยังไงมองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนต้องมีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากให้อาบิเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาที่เรา manage ไหว
อืม
อ่าก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่าเอ่อ ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็กนะว่าเด็กสองขวบข้อจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ทำอะไรได้บ้าง
ก็ก็เออ
เออมันเป็นไปไม่ได้เออมันเป็นก็คือขอคนเข้าใจ
อ่าแล้วแต่ละครั้งถ้าถ้าเจ๊เกลโอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
say yes คนคนไปเยอะไหมครับแต่ละครั้ง
คนไปเยอะ
ไม่ทีมงาน
คนคนที่ต้องช่วยดูแลทีมงาน
เออ คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมัน มันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่ เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบสองสามชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยสถานที่คืออย่างอย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวใช่ไหมเพราะมันมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า